ค่ะทุกคน สวัสดีด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันอีกแล้วหลังจากที่เราห่างหายไปนานนะคะไม่ค่อยได้ลง YouTube เลยแต่ลง TikTok เยอะมากเลยนะฝากไปดูด้วยนะคะ TikTok เรา วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปค่ะ คือว่า เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการวิ่งหนีผีที่หลอนที่สุดในโลกแล้วเราก็เคยมาด่านที่เราเคยมาด่านนี้แล้วนะทุกคน ใครเคยมาด่านนี้บ้างคะ ใครที่เคยมาด่านนี้เนี่ยคือเก่งมากเลยนะ ตอนแรกๆนะคะ คือว่าทุกคนถ้าเราตายเนี่ย เราดู หนังนี้ได้นะคะ เราดูหนังนี้ได้นะแต่เรายังไม่ได้ดูนะคะ อันนี้คือบังคับด้วยหน้าจอนะคะ ตอนแรกมันก็จะสอนเราก่อนนะ ทั้งๆที่เราก็เล่นไปแล้วแล้วคนแบบว่า มันจะสอนให้เราไปนี่ไปนี่ไปนู่นไปนี่นะคะ ตอนแรกถ้าเราตายเราก็จะอันนี้ นอนเล่นไม่ได้ค่อยถนัดได้นะทุกคน มันเล่นไม่ค่อยถนัด ตอนนี้เรานั่งเล่นแล้วนะคะทุกคน ต่ออันนี้ก็คือให้เรา เลือกทางว่าเราจะไปทางไหนทางไหนแต่เราต้องเลือกให้ดีนะคะ เลือกไม่ดีก็ไม่ตายค่ะ เลือกไม่ดีไม่ตายแต่เราก็อาจจะเสียชีวิตเพราะเราประมาทนะคะ พอมันสอนเราเสร็จมันก็จะให้เราเล่นเลยนะคะ ต่อไปก็แบบก้มนะคะ ใครไม่ก้มระวังนะคะ พอเราตายมันก็จะมีภาพวาดมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเขย่ากระเป๋าโทรศัพท์ค่ะ มันบอกให้เรา แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็อันนี้ไปเก็บได้นะ อันนี้ไปเก็บได้นู่น อันนี้ไปเก็บได้นั้น เขาก็บอกว่าอะไรต่อไปนี่แหละ แล้วก็เขาก็บอก let's go ไปเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็ถึงเวลาเล่นแล้วว้าวว้าวว้าวมาเล่นกันทุกคนปี๊ด ถ้าทุกคนอยากเห็นหน้าผีนะคะ ลองตายดูดิ ตายดูดิไม่ว่า ตายดูดิไม่ว่า ตายดูดิ แบบนี้นะคะ แล้วมันก็มีตัวนี้ขึ้นมาให้นะ แล้วเราก็สามารถ ที่จะเสียชีวิตได้เนาะ แล้วเราก็เริ่มใหม่นะคะ มาเริ่มใหม่กันค่ะ ก็คือว่าเรามาดูหนังกันเถอะค่ะ ดูแบบไม่ต้องดูนะคะ ดูแบบไม่ต้องดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดูแบบไม่ต้องดู ดูแบบไม่ต้องดูนะคะ ดูแบบนี้มันก็ได้อยู่แล้วเนาะ แบบนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เป็นไงล่ะคะ เห็นไหมทุกคน ดูแบบไม่ต้องดูก็ได้ หรือใครอยากรู้เรื่องราวก็ไปดูซ้ำได้นะคะ คือเราถ้าเราดูซ้ำเนี่ยมันก็จะไม่ให้เรานะคะ เพราะว่าเราเอาได้ไปแล้วนะคะ เราก็ใช้ประหยัดประหยัดด้วยนะ ก็คือเราจะพยายามไม่ตายค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นแบบไม่ตายแบบไม่ตาย เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวเราลองนอนให้ดูนะนี่ก็คือตอนนี้เรานอนเล่นแล้วนะคะ มันก็จะแบบยากๆหน่อยนะเวลาตรงกลาง ต้องฝึกทรงตัวตรงกลาง แต่ก็พอฝึกทรงตัวได้อยู่นะตรงกลางไม่ค่อยได้ค่ะ ตรงกลางแบบหายากมาก ซึ่งใครถนัดตรงกลางก็ดีมากเลยนะคะ เราได้ครบมาแล้วไปอันนี้หนึ่งอัน ถ้าเราได้ครบอันนี้เนี่ย ก็คือว่า เราจะได้ปรับป้องกันอันใหญ่หลวงมานะคะ แล้วเราก็จะได้เล่นง่ายขึ้นหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง เป็นไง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 ระดับฉัน